โอเคพร้อม อ่ะเร็วครับพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ก็มาเดินแบบของ World Fashion Trend Spring Summer 2024 ครับผมก็มาเดินในลุคของ Fendi ครับก็จะมีความแบบลุคแบบออกช่างๆหน่อยครับผมใช่
เป็นยังไงคะลุคนี้ชอบมากน้อยแค่ไหนเป็นยังไงบ้าง
ชอบจริงๆ RyuVachirawich ไม่เคยแต่งแบบนี้ครับอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอได้แต่งแล้วเราก็ชอบมากแล้วก็วันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเลยก็ ตื่นเต้นครับก่อนที่จะลงบันไดเลื่อนมาเราก็แบบขอพรไปหนึ่งทีแล้วก็ลงมาตามแบบ
เออทำไม
ชาวพุทธของเราครับ
มันตื่นเต้นที่จะได้ดูทุกคนเหรอคะถึงขั้นจะขอพรเลยทีเดียว
ครับคือตื่นเต้นเพราะต้องเจอคนเยอะครับอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็ขอให้เราเดินไม่สะดุดนะขอให้เราแบบทุกอย่างราบรื่นครับผม
อ่ะสุดท้ายราบรื่นเลย
ทุกอย่างราบรื่นครับ
เออ
ก็จะมีส่งซิกแบบ blocking กับเพื่อนที่แบบร่วมเดินด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยว่าจะยังไง
เมื่อกี้คือเดินเหรอคะนึกว่าลอยมา
อ้าวลอยมาเหรอพี่ก็พูดไปครับผมเดินมาครับเดินมา
เออ อ่ะเนาะ ฝากงานวันนี้กัน
ครับยังไงก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่างฝากผลงานแล้วกันผลงานริวโกน่าช่วงปลายปีหรือว่าประมาณต้นปีหน้ายังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อะยังไงผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
ผลงานก็จะมีตอนนี้จะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์นะที่มี plan on air แล้วก็ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ของพี่ตู่ปิยวดีก็คือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมชื่อยาวจำง่ายเราไปครับผม
จะได้ดูปลายปีเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้น่าจะแบบค่อนไปทางปลายปีหรือว่าปีหน้าซะมากกว่าตอนนี้ก็ทำงานเก็บเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูครับผม
แฟนๆบ่นคิดถึงแย่แล้ว
แฟนๆบ่นคิดถึงเราก็คิดถึงอะไรเงี้ยนานๆทีจะได้ เจอเขาได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีงานบอลของช่อง3วันที่23มีนาคมนี้ใช่ครับ
ของริวอยู่สีอะไรนะ
อยู่สีฟ้า
นะคะปีนี้เราจะลงกี่นาทีดีคะ
ครับ ปีนี้เหรอครับ ก็ตามที่พี่เขาให้ลงเลยครับ <laughs> ครับผม
กี่ลูกดีคะ
อะไรนะครับ
แต้มไหม
โอ้โห ปีที่แล้วจำได้ว่าเราลงไปแป๊บเดียวก็ล้ำหน้าหมดเลย <laughs> ครับเดี๋ยวปีนี้ก็ตั้งใจจะ ลองฟิตเพิ่มขึ้นครับผมจะไปซ้อมให้บ่อยขึ้น
อันนี้คือได้เริ่มมีคิวไปซ้อมกับแบบเพื่อนๆในทีม
เมื่อวานครับเมื่อวานวันแรกเมื่อวาน
เป็นยังไงบ้างครับ ฟอร์มเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ริวลงไปครับประมาณ40วิริวเสียบอลไป2ลูกแล้วก็เป่านกหวีดหมดครึ่งครับผมแต่ว่า ครึ่งหลังอะเอาใหม่ครึ่งหลังก็คือโชคดีพี่บอยพี่อะไรเงี้ยเขาว่าช่วยดูให้น้องดูตำแหน่งให้น้องได้วิ่งบ้างครับผมใช่
พี่บอยเขา train อะไรเราเป็นพิเศษไหมหรือเขาฝากความหวังอะไรไว้ที่เรา
เขาบอกว่าทีมเราอาจจะดูไม่ได้จริงจังนะแต่ว่าใจจริงแล้วว่าจริงจังครับผมเขาบอกงี้มา ใช่
คือไปถึงได้ซ้อมเนาะไม่ได้พี่บอยไม่ได้พาไปนวดอย่างเดียวเนาะ
<laughs> ได้ซ้อมบอลโอ้เราดิ แต่ว่าโชคดีปีนี้อยู่สีฟ้าได้อยู่กับแก๊งเพื่อนหรือว่าแบบพวกพี่ทิงพี่มีนิชคุณอะไรเงี้ยครับถ่ายละครด้วยกันด้วย
แต่เรามันแก๊งสายบาสนี่
อ๋อเขาเป็นสายบาสสองคนเราปิงปอง
อ๋อ
ใช่แต่เราอยู่ด้วยกันบ่อยครับผม
ฝากความหวังได้อยู่
ใช่ฝากความบันเทิงแล้วกันเรื่องฟุตบอลก็ต้องเป็นตำแหน่งของพี่ๆเขานะครับใช่
อ่ะแล้วแบบอย่างทีมฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าเตรียมตัวใครไหม
ฝั่งตรงข้ามนะครับที่ตอนนี้คือพี่จ๊อบครับปกติจ๊อบทัชพลนะครับปกติจะอยู่ทีมเดียวกันแต่ปีนี้เขาไปอยู่สีพีช ครับผมก็แยกกันครับผมแค่นั้น
เห็นล่าสุดไปงาน fan meeting ของพี่เจมส์จิมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ โชคดีครับคือล่าสุดไปงาน fan meeting พี่เจมส์แล้วไม่โป๊ะครับ
ไม่โป๊ะ
เพราะอย่าง fan meet ของพี่เต้ยเนี่ยริว โป๊ะ
เออ
คือแบบเหมือนเราก็โทรไปหาพี่เขาอะไรเงี้ยแบบพี่แบบริวจะไปที่เนี่ยดีไหมเดี๋ยวว่าริวไปเนี่ยริวไม่ได้เจอพี่ในงาน fan meeting นะเขาบอกว่า fan meeting เหรอบอกเออวันที่20นี้ไงอะไรเงี้ยบอกอ้าว เราโป๊ะ เราก็เลยแบบไอพี่อย่าเพิ่งไปบอกใครนะริวไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเก็บเป็นความลับแต่ของพี่เจมส์เมื่อวานน่ารักดีครับแฟนๆทุกคนก็ไปนั่งฟังพี่เจมส์ เล่นละครแล้วก็ร้องเพลงเมื่อวานเขานี่เป็นนักร้องครับคอนเสิร์ตเดี่ยว
แต่ได้ข่าวว่าไปตกแฟนเขาไปหมดเลยนะเรา
ไม่หรอกเราคงแบบแก๊งเราไปเซอร์ไพรส์ไงเราก็แบบไปแวบเดียวเขาก็เลยแบบ
ริวหล่อมากเลยนะแฟนๆของพี่เจมส์จะจำอีก10 ปีเลยนะ
เขาถึงขั้นตัดพ้อนะริว
เออเขาตัดพ้อเลยนะ
พี่เจมส์ครับริวขอโทษครับ <laughs>
อ่ะแล้วแบบนี้ริวจะมีโอกาสแบบว่าจัดงาน fan meet ของริวกับแฟนๆบ้างไหม
อยากเพิ่งวันนี้เพิ่งจะมีความคิดได้คุยกับพี่เหมือนกันว่าริวอยาก คือริวไม่เคยจัด fan meet ให้แฟนคลับเลยครับแบบที่เคยจัดก็จะเป็นแบบงานวันเกิดจะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะลองจัดดูบ้างแต่ว่าก็ต้องมานั่งคิดอีกทีว่าแบบไทม์ไลน์มันจะเมื่อไหร่หรือว่าจะโชว์อะไรดีครับผม
อย่างช่วงนี้แบบนอกจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรไหมที่แบบเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนี้ก็เป็นตามงานครับแล้วก็อย่างที่เร็วที่สุดก็คือน่าจะเป็น23นี้ ก็ถ้าแบบใครว่างนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนไปขึ้นสแตนริวนะครับผมก็คือถ้าทุกคนร้อนเนี่ยเรามีใบพัดแจกเรามีร่มให้ครับผมใช่
อันนี้คือขายเลยขายเลยว่าเชิญชวนมาเลย
ขออนุญาตครับ
<laughs> อ่ะลองขายจริงจังดิว่าแบบเออขึ้นสแตนริวแล้วจะเป็นยังไงอะไรบ้าง
จะมีในแบบบ้านแฟนคลับริวพาวเวอร์ครับผมใช่เราก็ขายไปถูกก็ถ้าว่างก็เรียนเชิญครับ อันนี้คือขายดีที่สุดแล้วนะครับผม
โอเค